แบรนด์เนมทั้งตัว หลังจากไปคลิปต่างจังหวัดกับคัลเลนหลาย ๆ ครั้งแล้วนั้น พี่จองก็ได้เปลี่ยน outfit เป็นกระเป๋าเป็นถุงเซเว่น I'm so sorry. สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องมันยาวเล่านิดนึง EP 2 รายการนี้เราจะมาย่อเรื่องเล่าเรื่องราวประเด็นสำคัญที่คนสนใจ หรือเรื่องราวบุคคลที่กำลังอยู่ในกระแส และสัปดาห์นี้นะคะ เราก็มีคอมเมนต์ใน YouTube ของเราคอมเมนต์แรก ที่บอกว่าอยากให้ทำคอนเทนต์ของคัลเลนพี่จอง บอกเลยนะว่าเราจะไม่ได้ทำแค่คัลเลนและพี่จอง เราจะทำทั้งช่อง ช่องของคัลเลนเฮดเบอรี่นะคะ แล้วก็ผองเพื่อน สมาชิกก็จะมีคัลเลนพี่จอง น้องแดน เคอร์บี้ จูดี้ แล้วก็คุณอิงตัดต่อคนสวยนะคะ สวยมาก เรามาเริ่มที่หน้ากล้องคนแรกก่อนเลยคัลเลนหนุ่มหล่อชาวเกาหลีที่เกิดในปี 90 ตอนนี้อายุ 33 ก่อนจะมาทำ YouTube เนี่ยคัลเลนเป็นดีเจแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์เพลง EDM โดยชื่อวงก็คือ Headberry Headberry มีสมาชิก 3 คนนะคะ ก็คือมีคัลเลน มีเคอร์บี้ แล้วก็มีคนชื่อฟีโน่อีกคนนึง แต่อันนี้ยังไม่เคยเห็นออกช่อง คัลเลนเนี่ยเดินทางมาประเทศไทยพร้อมกับเพื่อนร่วมวงนั่นก็คือคุณเคอร์บี้นั่นเอง ทั้งคู่เนี่ยเป็นดีเจด้วยกันที่เกาหลี แล้วก็เป็นที่รู้จักในแวดวง EDM เลย ตอนนั้นพอมาแสดงที่ไทยก็เลยได้รับการตอบรับจากแฟนชาวไทยเป็นอย่างดี มันก็ต้องตอบรับดีไหมแกดูหน้าสิ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
เท่มากเลยครับ โคตรเท่เลยครับ
และคาเลนก็เคยเปิดกิจการนะคะ ชื่อ K-Bomb Korean Bar ที่เอกมัย แต่ปิดไปแล้วตอนโควิด แต่ร้านมันดี มีแต่คนบอกว่าอยากให้กลับมาเปิดอีก ลองไปดูวิดีโอย้อนหลังนะคะ มันจะมีพวกแกงหิ้วหวีอะไรเงี้ยที่เขาเคยไปรีวิว
ค่ะเราก็อยู่ที่ร้านเคบอมเอกมัยเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นร้านที่เราชอบมากเพราะว่ามีผู้ชายเกาหลีเยอะ แล้วก็เจ้าของร้านหล่อด้วย นี่
ตอนนั้นคาเลนยังแบบอ้อๆอยู่เลยอ่ะ
How are you? คาเรน
29.
29
ซึ่งตอนนั้นนอกจากจะเป็นหุ้นส่วนเจ้าของร้านฮีก็เป็นดีเจในร้านเองด้วย นอกจากนั้นจนถึงปัจจุบันคาเลนก็เป็นทั้งนายแบบแล้วก็ยูทูบเบอร์อยู่ในเมืองไทยเนี่ยมา 3 ปีแล้ว ซึ่งตอนแรกๆช่องคาเลนเนี่ยก็คือมีคาเลนคนเดียว คุณอิงเป็นคนตัด แล้วก็เคอร์บี้น่าจะเป็นตากล้องในบางครั้ง เป็นแนวไลฟ์สไตล์ใช้ชีวิตในเมืองไทย ซึ่งตอนนั้นพูดไทยได้น้อยมาก
ที่นี่คือเงินสดครับที่นี่มี60 บาท
คือถ้าดูเริ่มตั้งแต่ EP แรกจะเห็นพัฒนาการพูดภาษาของคาเลนเลยอะเก่งมาก ซึ่งคลิปแรกก็คือถ่ายชีวิตผมในฐานะโปรดิวเซอร์ EDM ที่อยู่ในเมืองไทยในฐานะคนเกาหลี ความฮอตของคอนเทนต์คาเลนเนี่ยก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ และเข้าสู่สูงสุดเมื่อพี่จองเข้ามา ปัจจุบันตอนนี้ช่องคาเลนก็มีคนตามอยู่ 2.25 ล้าน ยินดีด้วยนะคะทุนหัว คนต่อมาพี่จอง หลายคนบอกว่าพี่จองเป็นหนุ่มใหญ่นิสัยรวย เอาอะไรเป็นหนุ่มใหญ่คะเขาอายุ35อยากให้ทุกคนสังเกต outfit พี่จองในช่วงแรกๆนะคะ มันจะมีคลิปก็คือแบรนด์เนมฉ่ำเลย กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้านาฬิกาแบรนด์เนมทั้งตัว หลังจากไปคลิปต่างจังหวัดกับคัลเลนหลายๆครั้งแล้วนั้น พี่จองก็ได้เปลี่ยน outfit เป็นกระเป๋าเป็นถุงเซเว่น
เป็นคู่หูคู่หาดังหนึ่งว่าเราคนเดียวกัน
ซึ่งทางเราก็ได้คาดว่าสินค้าแบรนด์เนมที่หุ้มพี่จองอยู่ในช่วงแรกตอนนี้นั้นนะคะ บางส่วนได้ล้มเจ็บล้มตายไปในคลิปประจนภัยที่คาเลนพาไป
ช่วยได้ไหม
ได้
ปุ่นปุ่นเข้ามาเลย
ก้นก้น1 2 3
โอเค
โอเค
และของทั้งสองคนก็คือคำพูดแล้วก็ภาษาแบบว่าผิดๆถูกๆแต่ว่ามัน positive
อันนี้ไม่ได้อันนี้จริงๆไม่ได้ <laughs> โอเค
ซาซาใจก่อน
ความโบ๊ะบาที่เกิดจากความไม่รู้ ฉันจำได้ว่ามีคลิปหนึ่งที่แบบไปคาเฟ่แล้วแบบเขาแจกผาเครื่องอะคาเลนกับพี่จองคิดว่าเป็นคุกกี้
แจ็คฟรี
แจ็คฟรุต
แต่อันนี้ขนมเหรอคะ พระ
เกือบกินพระเครื่องเข้าไปแล้วคือคู่นี้เขาไปไหว้พระกันเยอะมาก ไม่แปลกหรอกที่คลิปเขาจะปัง เทพยดาฟ้าดินน่าจะแบบช่วยด้วย แล้วความน่ารักก็คือเรียกพระว่าบุตดา มันก็จะมีบุตดาอ้วน บุตดางู บุตดาอะไรไม่รู้เต็มไปหมด เพลินมากแกเขาเป็นคลิปที่ยาวแต่คนดูแบบดูจนจบ
부다 우안 약두 부다 우안
คนต่อมาจูดี้ คลิปที่มีคุณจูดี้ก็คือจะปังเป็นพิเศษมาก เพราะคุณจูดี้เป็นคนตลก และสวย และทำได้ทุกอย่าง
โอ้จูดี้เก่งแรงมากระวังระวังโอ้
มันจะมี2คลิปที่ฉันว้าวมากก็คือตอนจูดี้ทำข้าวหลามที่เขาแบบว่าหั่นไม้ไผ่ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่เป็นหั่นอ้อยด้วยหน้าแข้งแบบ แข็งแกร่งเป็นคนมี character แล้วก็มีความสามารถมาก เขาเป็น creator อาหารในช่อง TikTok ด้วยนะ แล้วก็เป็นเจ้าของคาเฟ่ดังที่อยุธยาด้วย อันนี้มันจะมีคลิปที่คาเลนไปรีวิวคาเฟ่จูดี้ด้วยนะ
เรียนเชิญคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เปิดทุกวัน everyday open นะคะ9โมงเช้าถึง1ทุ่ม
คนต่อมาน้องแดน น้องเนี่ยโผล่มาไม่บ่อย แต่ว่าดูอร่อยสำหรับป้าๆหลายๆคน เพราะเขามีซิกแพค น้องเนี่ยได้ซิกแพคมาจากตอนไปเกณฑ์ทหารที่เกาหลี แล้วก็เพิ่งกลับมาเรียนที่ไทย
โอ้
จริงไหม
โอ้เดมีซิกแพค
ไม่ใช่
ตอนนี้น้องก็เรียน marketing อยู่ที่ ABAC มันจะมีคลิปที่คาเรนไปรีวิวด้วย อันนี้เคยได้ยินมาไม่รู้จริงหรือเปล่า เขาบอกว่าคนเกาหลีเนี่ยนิยมมาเรียนมหาลัยนานาชาติที่เมืองไทย เพราะว่าราคาดีอาหารอร่อย ค่าครองชีพถูก แล้วก็สามารถพูดได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แล้วก็ถือว่ามีดีกรี เพราะว่าเป็นคนจบจากเมืองนอก เสน่ห์ของน้องแดนก็คือดูเป็นคนเงียบๆ แต่ว่าน่ารักอบอุ่น แล้วก็จะมีพี่ๆรังแกบ้าง
หล่อมาก
น้องแดนเนี่ยเป็นรุ่นน้องที่สนิทของคัลเลนตั้งแต่อยู่เกาหลีแล้ว แล้วก็มีช่วงห่างกันตอนที่น้องไปเกณฑ์ทหาร แล้วตอนนี้ก็กลับมาอยู่เมืองไทยแล้ว สายข่าวคาดว่าน้องเนี่ยน่าจะจบแล้วทำธุรกิจที่เมืองไทย ก็ยินดีกับสาวๆไทยด้วยนะคะ เพราะเขาบอกว่าเขาชอบสาวไทย คนต่อมาเคอร์บี้เบื้องหลังที่แข็งแกร่งที่สุดของช่อง Karen Headbury เพราะว่าเขาเป็นโปรดิวเซอร์รายการนี้นะคะเคอร์บี้เนี่ยเป็นคนเช็คคลิปที่ตัดเป็นคนวางโครงวางคอนเทนต์ให้กับคาเรนมาตั้งแต่แรกเลย ปัจจุบันเคอร์บี้ก็ยังเป็นโปรดิวเซอร์ EDM เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ของรายการนี้ด้วย ซึ่งคาแรคเตอร์เคอร์บี้ก็คือเป็นคน cool ๆนะคะ ค่อนข้าง introvert เขามีคลิปที่ไปเที่ยวกับคาเรนแล้วก็พี่จองเหมือนกัน แต่ว่าออกกล้องน้อยมาก คือไปเที่ยวก็คือเปลี่ยนที่นอน มันจะมีคลิปที่มีพี่จองคาเลนเคอร์บี้ไปเวียดนาม คลิปนั้นก็คือเคอร์บี้อยู่แต่ในรีสอร์ทเลยในขณะที่พี่จองแล้วก็คาเลนเที่ยวฉ่ำ
I want check out. You check in.
แต่สาวๆก็หลงเขาไปเยอะด้วยความที่เขาแบบ look bad look cool แต่เขามีเจ้าของแล้วนะคะ ซึ่งนั่นก็คือคุณอิงมือตัดคนสวย ฉันรู้สึกว่าคุณอิงอ่ะหน้าตาเหมือนครีมไลท์มาก ซึ่งจากบทสัมภาษณ์ก็คือคุณอิงเป็นคนตัดคลิปทั้งหมดเลย โอ้โหเก่งมาก เก่งจริง คือฟุตมันต้องยาวมากอะแล้วเขาก็คือตัดละเอียด ใส่ซับเองทุกคลิป และแถมยังโดนคุณเคอร์บี้เนี่ยเช็คอย่างละเอียดด้วยอีกที และแล้วเราก็ได้ไล่เรียงสมาชิกในช่อง Karen Headbury ไว้หมดแล้วนะคะ คอนเทนต์นี้ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็เม้นต์มาหน่อยนะคะ เราจะได้พัฒนาคอนเทนต์ปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ใครเป็นเมนใครในช่อง Karen Headbury อย่าลืมเม้นต์มาด้วยนะคะ